สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยวันนี้ เป็นการทางคณะกรรมการกีฬามวยเนี่ยเรียกเราเข้ามาหรือว่าเราเข้ามาหาเองฮะ
ก็ท่านมีผมก็เข้าไปพบตำรวจครับ เข้าไปพบแล้วก็แจ้งความดำเนินตามคดีก็ท่านก็เรียกเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมว่า
เออ
เป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ มีอะไรใครเป็นคนจ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
อืม สรุ
ผมยังไม่ทราบครับ
ปคร่าวๆนิดนึงนะช่วงที่เราเข้าแจ้งความเนี่ย
ก็มีท่านกำนันแล้วก็พี่อำนาจลื่นเหลืองครับ
เออเออ
ท่านกำนัน หนองครับ
ครับผม คนที่ว่าจ้าง
ครับ เอาผิดคนที่ว่าจ้างครับผม
ครับชื่ออะไรครับบอกได้ไหม
ชื่ออุดม อุดมจันดีอุดมจารีครับ
อ่า จารี
ครับ
เขา ย้อนนิดนึงได้ไหมเขาย้อนเขาไปหาเรายังไงแล้วก็ ติดต่อยังไง
เขามาติดต่อซื้อน้ำพริกครับผม
อ่า
ซื้อน้ำพริกผมสองครั้ง
อ่า
ครั้งแรกเขาก็ซื้อน้ำพริกผมไป5 โล
อ่า
แล้วก็มันเป็นเงินประมาณ2,400ประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็ให้โอนมาให้ผมเลย5,000เขาบอกว่าชอบนะชอบสไตล์การชก
อ๋อ อืมอืมอืม
แล้วเขาก็คุยคุยคุยถามเรื่องมวยซ้อมยังไงเป็นอยู่ยังไง
อืม
ครับ แล้วก็
อืม
ครั้งที่สองก็ เขาก็มาขอซื้อน้ำพริก แต่ว่าเขาก็ขอมาไม่ให้ผมไปไม่ต้อง แพ็คส่งไปรษณีย์
เออ
เขาบอกว่าเขาจะผ่านอุทัยวดีครับ แล้วก็จะมารับ
เออเออ
มาเดี๋ยวเฮียไปรับเองก็ได้ไม่ต้องเสียค่าส่ง ผมก็ไม่ได้คิดอะไร
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนที่เขาคุยโทรศัพท์กับผมเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องล้มมวย
อ๋อเรา
พอผมมาถึงเขาแล้วเขาก็ เรียกผมขึ้นมาเดี๋ยวเฮียนับตังค์แป๊บนึงเดี๋ยวเฮียตังค์ให้
ขึ้นมาในที่หมายถึงขึ้นมาในรถ
ขึ้นมาบนรถขึ้นมาบนรถครับครับผม
บนรถเขารถอะไรฮะรถเก๋งหรือรถกระบะ
รถกระบะครับ
รถกระบะเขา
ครับ
แล้วเขาบอกไง
แล้วเขาก็ เป็น เองฟังเฮียนะ
อืม
เองต่อยกับไอ้หลานย่าโมเองสู้ไม่ได้หรอกเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเฮียจ้างเองอ่ะ500,000เองล้มมวยให้เฮียนะ
อืม อืม
แล้วถ้าเกิดเองไม่เอา ไม่เป็นไร แล้วแต่ มึงห้ามบอกใคร เขาพูดขึ้นมามึงห้ามบอกใคร ถ้าเกิดมึงบอกใครเนี่ย กูจะมากระทืบมึง กูรู้ว่ามึงอยู่แถวเนี้ย กูก็มา กูรู้จักหมดคนแถวเนี้ยเขาก็พูดอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้ว ผมก็เขาก็ยื่นข้อเสนอมา ให้ตังค์ถ้าล้มมวยจะให้500,000
เออเออ
ครับ แล้วความผิดของผมก็คือว่าไปอยากได้ตังค์ที่เขาจะให้500,000ครับ
เออ
ครับ ตอนนี้ก็ผมยอมรับผิดตรงนี้เพราะว่าผิดที่อยากไปได้ตังค์เขา
อ๋อคือเขาให้มาเท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่ก่อน
แต่ เขาวันชกเขาก็ให้มาก่อนวันชกให้มา 30,000
อ่า
ครับเดี๋ยวเราก็ติดตามกันต่อครับพอดีเจ้า
ย้ำว่าห้าม
รอติดตามกันต่อครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กทได้เดินทางมาเรียบร้อยครับ
กทนะครับเดินทางเข้ามาด้วยนะครับ ห้องไหนครับ
แล้วตอนนี้
มาต่อ
เราจะให้ฟ้าใหม่ไปสอบปากคำครับ
ล้มแล้วตอนนี้ เขาให้เรามาเท่าไหร่ตอนแรก30,000 บาทนะ
ก่อนชก
ช่วงชกเนี่ยเราก็ตั้งใจล้มเลยนะใช่ไหม
ก็ทำตามที่เขาบอก
โอเค
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเอาคนเกี่ยวข้องเข้าไปเลยนะสี่คนนะไอ้สามคนน่ะ
เรายังไง
ก็ต้องขอบคุณที่
หัวหน้า
มาอีกครั้งครับเดี๋ยวเราติดตาม
อำนาจแล้วก็ฟ้าวันใหม่เข้าไป สามคนเข้าไปอำนาจหัวหน้าแล้วก็ฟ้าวันใหม่เข้าไป
หลังจาก ทีมงานฟ้าวันใหม่ครับ ที่เพชร ฟ้าวันใหม่ท่านรอง
งั้นตอบถามต่อก่อนมานั่งต่อพอดียังไม่พร้อมนะครับเจ้าที่ยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวรอ
นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ก็
เจ้าหน้าที่ยังไม่
แป๊บนึงครับ
ค่อนข้างที่จะนั่นหน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ช่วงที่
พร้อมครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
รอ ผอ.มวยนะฮะช่วงที่รอผอ.มวยเข้ามานะฮะ น้องบอกว่าน้องสำนึกผิดแล้วนะฮะอยากจะขอโทษเสี่ยโบ๊ท
อ๋อซื้อออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
อยากจะขอโทษเสี่ยโบ๊ทนะฮะ นะฟ้าใหม่บอกว่าอยากขอโทษเสี่ยโบ๊ทนะครับผมเป็นคำพูด สุดท้ายเลยนะฮะของน้องที่พูดถึงเสี่ยโบ๊ทนะครับผมอยากขอโทษเสี่ยโบ๊ทนะฮะ
ครับเราติดตามไปเรื่อยครับ
เราติดตามครับหลังจากออกมาครับ
คอมเมนต์กันนะครับ
ว่าเป็นไงก็เราติดตามช่วงต่อไปครับกับสวัสดีครับ